สวัสดีค่ะก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนทำเมนูอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับทานกาแฟในช่วงเช้ากับเมนูพายกรอบนะคะ กรอบกรอบอร่อยอร่อยกันเลยนะคะ บอกเลยว่าเหลืองทองอร่ามนะคะ เหมาะสำหรับทานกาแฟตอนเช้า เราไปดูเสียงกรอบๆกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่ากรอบจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้เนยสดนะคะ ซึ่งเราจะใช้ตาชั่งของ ซึ่งเป็นตาชั่งของซันฟอร์ดนะคะ หลังจากเราเตรียมเนยเสร็จนะคะ เราก็มาเตรียมแป้งขนมปังกันนะคะ หลังจากนั้นเอาเนยใส่ในอ่างผสมกันเลยค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ และค่อยๆทยอยใส่แป้งขนมปังลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้มือบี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 ในลักษณะอย่างนี้ และทยอยใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะทยอยใส่แล้วก็ค่อยๆนวดให้เข้ากันนะคะ นวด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 เรื่อยๆเลยนะคะ จนมันเข้ากันนะคะ นวดนะคะ จนเนื้อเนียนเลยนะคะ ก็ใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะ ประมาณ ห้า นาทีได้นะคะ ไม่นานจนเกินไปนะคะ พอนวดในลักษณะอย่างนี้ได้แล้วนะ เรามาทำเป็นกลมๆในลักษณะอย่างนี้กันนะคะ โดยใช้มือทั้งสองข้างเนี่ย นะคะ ได้กลมๆอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณนะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเอามาตัดแบ่งค่ะ เป็นสองส่วนค่ะ นวดเป็นกลมๆอีก ครั้งหนึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ นวลมากนะคะ นิ่มมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เนื้อเนียนมากเลยนะ เราก็ ทิ้ง หลังจากนั้นนะคะ ทิ้งไว้อีกประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วเรา แล้วเราจะใช้ไม้นะคะ นวดนะคะ นวดเลยค่ะ นวดไล่ลมกันนะคะ ไล่ฟองอากาศกัน นวด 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 นวดนะคะ แผ่ให้บางที่สุดนะคะ แล้วก็ได้ขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ บางโดยประมาณ ศูนย์จุดห้า นะคะ เซนติเมตรนะคะ พอได้บางในลักษณะอย่างนี้ตามต้องการแล้ว เราใช้เนยสดลงไปเลยจ้าหรือใครจะใช้มาการีนก็ได้นะคะ ปาดให้ทั่วเลยนะคะ ปาด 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 ให้ทั่วในลักษณะอย่างนี้ อีกแผ่นหนึ่ง นะคะ เราก็ที่แป้งนะคะ ให้ได้เหมือนกัน แล้วก็เอามาทับกันนะคะ หลังจากนั้นล่ะค่ะ เราจะใช้เนยสดนะคะ ทาไปอีกรอบนึงนะคะ ด้านบนและพับเข้ามานะคะ และนะคะ ใช้เนยสด อีกค่ะทาลงไปอีกค่ะพับเข้ามาอีกค่ะ นี่นะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเราเอาไปใส่นะคะในตู้เย็นนะหนึ่งชั่วโมงค่ะออกมาแล้วนะคะในลักษณะอย่างนี้นะคะเราก็ใช้ไม้รีดต่อค่ะรีดให้บางที่สุดเลยนะคะ รีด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 พอรีดได้บางตามต้องการเริ่มตัดกันเลยค่ะเราจะตัดขอบก่อนนะเพื่อให้มันตรงนะคะแล้วก็สวยงามเนาะตัดขอบนะคะที่ไม่ได้ใช้ออกทั้งหมดเลยนะจ๊ะ และหลังจากนั้นนะคะเห็นไหมมันเป็นนั่นแล้วนะคะเราก็ตัดตรงกลางค่ะ ตัดตรงกลางเลยนะคะและนะคะใช้นะคะมีดตัดอีกนะคะ ตัดเลยค่ะในลักษณะอย่างนี้เห็นไหมเป็นพายชั้นๆแล้วนะคะเราสามารถทำขายได้นะคะพายชั้นนะคะใส่ไอเดียอย่างอื่นไปได้นะคะหลังจากนั้นนะคะเอาน้ำนะคะทา ทาทาทานะคะและนะคะไปจุ่มกับน้ำตาลด้านบนกันนะคะเป็นพายกรอบน้ำตาลแบบง่ายๆกันเลยนะคะหลังจากนั้นเข้าเตาอบค่ะไฟที่แนะนำให้อบคือสองร้อยองศานะคะเป็นเวลาสิบนาทีและอบต่อให้เพื่อกรอบนะคะอีกหนึ่งร้อยห้าสิบองศาอีกสิบนาทีค่ะหลังจากนั้นเราก็ได้พายกรอบนะคะดูเสียงกันเลยค่ะ คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะกับพายกรอบน้ำตาลแบบง่ายๆค่ะ